หลังจากที่ทำโซตัววินซานตัวเขามุ่งเดินทางมาถึงที่นิกายเฟยหลิงแล้ว ซึ่งในตอนนั้นเองก็จะมีทางด้านของพระเอกนะครับ ก็ได้ออกไปต้อนรับเป็นอย่างดีเลยก็ว่าได้ โดยคนที่พาเท้าโซตัวอวินซานจากนิกายกุ้ยวูมา จะเป็นทางด้านของเท้าโซเฟิงจากนิกายลวซานนะครับ ตัวเขาเองก็มีความแค้นกับนิกายเฟยหลิงมากพอสมควร แต่พอได้รู้ว่าท้าวโซความแข็งแกร่งในระดับยอดยุทธขั้น9ดาวของพวกเขานั้น ถูกจัดการฆ่าตายเพียงแค่กระบวนท่าเดียวนะครับ พวกเขาก็เลยสามารถรับรู้ได้เลยว่ากองกำลังหรือว่าทั้งโซใหญ่ของนิกายเฟยหลิงนั้น แข็งแกร่งเกินกว่าที่เขานั้นจะสามารถรับมือได้ ก็เลยต้องไปเชิญนิกายเกยอูที่พวกเขานั้นอยู่ในอาณานะครับ มาที่นี่เพื่อมาแก้แค้นให้นั่นเองนะครับ เป็นวันที่ทำให้ทางด้านของท้าวโซตัววินนั้น ก็เลยต้องมุ่งเดินทางมายังสถานที่แห่งนี้นะฮะว่านิกายเฟยหลิงนั้นเป็นอะไรยังไงกันแน่ ซึ่งทางด้านของพระเอกเองก็ได้ออกมาต้อนรับยิ้มแย้มแจ่มใสนะครับพูดกับท้าวโซตัววินไปว่า ในการที่พวกท่านมาเยี่ยมนิกายเฟยหลิงของพวกเราในวันนี้ มีเหตุผลอันใดกันแน่ เข้ามานั่งด้านในก่อนกันจะดีกว่า ทางด้านของท้าวโซตัวอวินซันก็ได้พูดกับพระเอกไปเลยอย่างดีนะครับ ตัวเขาก็ไม่ได้ขึ้นอารมณ์หรือว่าสีหน้าที่โกรธเคืองพระเอกแต่อย่างใดนะครับ เขานั้นมายังสถานที่นี้เพื่อที่อยากว่าจะมาสอบถามเท่านั้นว่า ก่อนหน้านี้พระเอกไปจัดการฆ่าคนของนิกายลวดซาจริง ๆ หรือเปล่านะครับ โดยทางด้านของพระเอกก็ได้บอกไป ตัวเขานั้นก็ไม่รู้เหมือนกันว่า ก่อนหน้านี้พวกเขานั้นจัดการฆ่าใครไปบ้าง เพราะมันมีคนจำนวนมากนะฮะหลายกลุ่มกองกำลัง บุกเข้ามาที่นิกายของพวกเขา เป็นผลที่ทำให้พวกเขาก็คงจะต้องจัดการผู้ที่บุกรุกทิ้งไปอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าทางด้านของเท่าโซเฟิงหรือว่าเจ้านิกายของนิกายลวสานะครับ ตัวเขานั้นก็ได้ขอคัดค้านเกี่ยวกับเรื่องนี้ ก่อนหน้านี้ตัวเขานั้นได้ส่งคนมาที่นี่ เพื่อมาถามข่าวเกี่ยวกับท่านโซหวง ว่าท่านโซหวงก่อนหน้านี้ตายไปได้ยังไงกันแน่ เพราะว่าท่านโซหวงเป็นลูกพี่ลูกน้องกับท่านโซนในสำนักของพวกเขา มาที่นี่เพื่อมาถามข่าวว่าเป็นอะไรไปถึงถูกจัดการฆ่าตายทิ้งในนิกายแห่งนี้ ซึ่งทางด้านของพระเอกก็ได้บอกไปแล้วนะครับผมว่ามันเป็นกฎของนิกายของพวกเขาท่านโซหวงได้แบบว่าทำผิดกฎต่อตระกูลนะครับหรือว่าผิดกฎต่อนิกายทำการลักลอบสังหารเจ้านิกายคนเก่าไป เป็นผลที่ทำให้ตัวเขานั้นก็ต้องลงโทษในการประหารชีวิตทิ้งเท่านั้น ซึ่งมันก็ต้องเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าตัวเขานั้นก็ยังไม่ยอมเหมือนเดิมนะครับผมในการที่จะจัดการฆ่าคนในนิกายของพวกเขานั้น ถือว่าเป็นเรื่องที่ผิดกฎเหมือนกัน ในวันนี้ก็อยากที่จะให้ท้าวโซตัววินซานมาที่นี่เพื่อมาแก้แค้นนั่นเองนะครับผม แต่ว่าทางด้านของพระเอกก็ได้พูดถามกับท้าวโซตัววินซานไป ถ้าเกิดว่านิกายของท่านนั้น มีคนบุกรุกเข้ามายังนิกายของพวกท่าน และก็คิดที่จะทำการดูถูกหมิ่นหยามคนในนิกายของพวกท่าน พวกท่านจะทำอะไรยังไงกับคนคนนั้น ซึ่งทางด้านของท้าวโซตัววินซานก็ได้ตอบอย่างมั่นคงนะครับผม เสียงอย่างเข้มแข็งข้าจะจัดการคนพวกนั้นทิ้ง โดยไม่ได้ปราณีเลยแม้แต่น้อย ทางด้านของพระเอกได้ยินคำพูดของท้าวโซตัวอวินซานแล้วนะครับ พระเอกก็เลยได้พูดบอกกับเจ้านิกายลวดซาไป มันก็เป็นเพราะเหตุนี้แหละข้าถึงเป็นคนจัดการกับคนพวกนั้น เพราะคนพวกนั้นบุกเข้ามายังนิกายของข้า พวกข้าก็ไม่รู้ว่าเป็นคนมาจากนิกายของพวกเจ้า เพราะนิกายพวกเจ้าก็ถือได้เลยว่ามีชื่อเสียงโด่งดังในดินแดนแห่งนี้ อาจจะมีกลุ่มทหารรับจ้างมากมาย แอบอ้างว่าเป็นคนของนิกายเจ้า บุกเข้ามายังสถานที่นี้ ตัวข้าก็ทำได้เพียงแค่สังหารพวกมันไปเท่านั้น กล้าที่จะบังอาจมาดูถูกคนในนิกายของข้า ทางด้านของท่านโซตัววินซานก็รู้สึกทึ่งในคำพูดของเพนะครับ ทั้งที่ในด้านความสามารถของเพกอยู่เพียงแค่ระดับปรมาจารย์เท่านั้น ตัวเขามีความแข็งแกร่งในระดับขั้นขุนพลขั้น 8 ดาว ทางด้านของเจ้านิกายลั่วซาก็จะมีความแข็งแกร่งในระดับยอดยุทธขั้น 9 ดาว ซึ่งก็เรียกเลยว่าต่างชั้นกับพระเอกเป็นอย่างมากนะครับ แต่เด็กคนนี้สามารถที่จะใช้ถ้อยคำคำพูดในการพูดสวนกับเขาได้โดยที่ไม่เกรงกลัวเลยแม้แต่น้อยนะฮะ ถือได้เลยว่าเป็นคนที่แบบว่าสุดยอดเลยจริงๆนะครับ ทางโซตัวสินชันก็ได้กล่าวชื่นชมพระเอกในใจไปนะครับ แม้แต่กระทั่งตัวเขาก็ไม่กล้าที่จะออกความคิดเห็นเลยแม้แต่นิดเดียวนะฮะในการสวนกับนิกายเฟยหลิง ไม่รู้ว่าจะใช้ถ้อยคำไหนหรือว่าเคล็ดลับวิธีไหนนะฮะในการจัดการกับนิกายเฟยหลิงในตอนนี้ เพราะถ้าเกิดว่าพวกเขานั้นจัดการนิกายเฟยหลิงไป จะทำให้นิกายกุยวูของพวกเขานั้นเสื่อมเสียชื่อเสียงไปเหมือนกันนะฮะซึ่งทางด้านของทังโซจากนิกายลั่วซานะครับหรือว่าท่านเจ้านิกายลั่วซาตัวเขานั้นก็รู้สึกไม่พอใจเพกเป็นอย่างมากตอนนี้ก็ไม่ได้สนวิธีการอะไรอีกต่อไปนะครับ ก็อยากจะจัดการฆ่าพระเอกทิ้งเท่านั้น ก่อนที่เขาจะได้ทำการระเบิดพลังลมปราณของเขาออกมาทำการพุ่งเข้าไปเพื่อโจมตีพระเอกเลยนะครับ โดยทางด้านของพระเอกก็ไม่ได้มีสีหน้าที่เกรงกลัวแต่อย่างใดนะครับ เพราะในตอนนั้นเองจะมีออร่าพลังสีควันสีม่วงนะฮะในการเข้าโจมตีทั้งโซจากนิกายลั่วซาจนลอยกระเด็นจนได้รับบาดเจ็บมานะครับ ก่อนที่จะมีเสียงหนึ่งได้พูดขึ้นมาว่า ตัวเจ้าเป็นเพียงแค่คนที่มาจากนิกายลั่วซาแต่กล้าคิดจะมาบุกที่นิกายของพวกเรานั้นช่างกล้าดียิ่งนัก และตัวเจ้าเองก็เหมือนกันตัววินซันถ้าเกิดว่าพวกเจ้ายังคิดจะระรานนิกายของพวกข้าถึงแม้ว่าจะเป็นเจ้านิกายของเจ้าบุกมายังสถานที่นี้ก็ยังไม่สามารถที่จะเอาชนะข้าได้อยู่ดีนิกายของเจ้ามีชื่อเสียงโด่งดังมาหลายปีแล้วถ้าเกิดว่าตัวเจ้ายังเห็นแก่นาข้าพวกเจ้าก็รีบไสหัวออกไปจากสถานที่นี้ซะส่วนเรื่องนิกายรั่วซาที่อยู่ภายใต้อาณัติของเจ้าและก็ส่งสวยให้พวกเจ้าในทุกๆปีต่อจากนี้นิกายเฟยหลิงของข้าจะส่งทรัพย์สินเงินทองรวมถึงสวยต่างๆแทนนิกายลั่วซาไปเหมือนกันและต่อจากนี้นิกายลั่วซาก็จะตกเป็นที่ของพวกเราในตอนนี้ซึ่งทางด้านของท่านโซตัวอวินซานนะครับตัวเขานั้นก็รับรู้ถึงความแข็งแกร่งของท่านโซผู้นี้อยู่แล้วนะฮะก็ไม่รู้นะครับว่ามีความแข็งแกร่งในระดับไหนแต่ที่แน่ตัวเขานั้นไม่สามารถที่จะเอาชนะได้แน่แถมบุคคลนี้ยังสามารถรับรู้ถึงชื่อของเจ้านิกายของพวกเขาอีกด้วยนะครับในคำพูดก็เหมือนกับว่าท่านโซของพวกเขาเนี่ยหรือว่าเจ้านิกายของพวกเขานั้นอ่อนแอกว่าเขามากนะครับเป็นบทที่ทำให้ทางด้านของท่านโซตัววินซานก็ทำได้เพียงแค่กล่าวขอโทษในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในวันนี้ สิ่งที่ข้าร่วงเกินนิกายไฟหลิง พวกเราก็ขอโทษด้วย พวกเราจะนำเรื่องราวทั้งหมดที่ท่านต้องการ กลับไปพูดให้กับท่านเจ้าสำนักของพวกเราได้รับรู้ ก่อนที่ทางโซตัวซันก็จะได้รีบมุ่งเดินทางออกไปจากสถานที่นี้ ไม่สนแม้แต่ทางกลุ่มของนิกายลัวซาเลยแม้แต่น้อยเลยครับ ทางด้านของกลุ่มท่านโซจากนิกายรัวซารวมถึงเหล่าศิษย์สาวกทุกคนนะครับที่บุกเดินทางมายังสถานที่นี้ พวกเขารับรู้ได้เลยว่า ตอนนี้ไม่มีใครสามารถช่วยเหลือพวกเขาได้แล้วทำได้เพียงแค่ขอร้องให้พระเอกนั้นไว้ชีวิตพวกเขา พวกเขาจะยอมทำตามทุกสิ่งทุกอย่างอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าทางด้านของท้าวโสตงไม่สนใจอีกต่อไปนะครับท้าวโสตงได้ทำการระเบิดพลังพิษของเขามา ปกคลุมบริเวณรอบๆเนี่ยไว้ แม้แต่ทางด้านของเจ้านิกายที่มีความแข็งแกร่งในระดับยอดยุทธรวมถึงท้าวโสอีก2คนที่เหลือนะครับ พวกเขาก็ได้ถูกพิษในการโจมตี และแล้วก็ได้ตายลงไปในที่สุดนะฮะซึ่งทางด้านของพระเอกเองก็ได้ขโมยเอาสมบัติอยู่แล้วนะครับ ซึ่งในแหวนสมบัติของท้าวโสเฟิงหรือว่าท่านเจ้านิกายของนิกายลั่วสานั้นถือเลยว่าเป็นคนที่ร่ำรวยมากๆนะครับ มีเงินอยู่ในแหวนสมบัตินับล้านเหรียญทองเลยก็ว่าได้ รวมถึงโอสถระดับ4และระดับ 3 อีกหลายสิบเม็ดเลยทีเดียวนะครับแต่เราเองพระเอกก็ได้เก็บมันเอาไว้นะครับ ทางด้านของพระเอกในตอนนี้ ถึงแม้เท้าโสตงจะสามารถจัดการแก้ปัญหาในวันนี้ได้ แต่ตัวเขานั้นก็ยังมีความรู้สึกเป็นกังวลเหมือนกัน ถ้าเกิดว่านิกายกุยวูนั้นไม่ยอมฟังคำสั่งของพวกเขา และก็ไม่ยอมให้พวกเขานั้นตกอยู่ในพ่ายอาณัติและก็บุกเข้ามายังสถานที่นี้เพื่อมาโจมตีนิกายเฟยหลิงของเขา มีโอกาสที่จะสามารถเอาชนะได้หรือเปล่านะครับ โดยทางด้านของเท้าโสตงก็ได้บอกไป ถ้าเกิดว่าในด้านความแข็งแกร่งของเขาเมื่อหยุดจุดสูงสุดไม่ได้รับบาดเจ็บแบบนี้ ก็ยังสามารถที่จะเอาชนะเจ้านิกายกุยวูได้ยากนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าต่อสู้กันจริงๆตัวเขานั้นก็ได้เปรียบกว่าอยู่แล้วนะครับผมมันก็อาจจะมีผลกระทบใหญ่ตามมา ทั้งสองนิกายก็อาจจะรับสูญเสียเป็นอย่างมากครับ ซึ่งเป็นเรื่องที่นิกายกูรูไม่ควรที่อยากจะทำอยู่แล้ว พวกเขานั้นก็อาจจะยอมรับในข้อเสนอของข้าในการที่ให้พวกเรานั้นกลายเป็นนิกายในใต้อาณัติของพวกมัน และในตอนนั้นพวกเราก็จะส่งสวยให้กับพวกมัน แต่ว่ามันก็จะเป็นเรื่องดีต่อพวกเราเหมือนกัน พวกเราจะมีความปลอดภัยมากยิ่งขึ้น ในอนาคตถ้าเกิดว่าพวกเรานั้นฝึกตนให้แข็งแกร่งขึ้น สุดท้ายแล้วนิกายกูบูก็ไม่ได้อยู่ในสายตาของพวกเขาอยู่แล้วนะครับ ซึ่งก็จะเป็นแผนการที่พระเอกนั้นเอาวางไว้เหมือนกัน มีความคิดเหมือนกันกับทัมโสตงเลยทีเดียวนะครับ แต่เราเองเหล่าทัมโสทุกคนที่อยู่ในนิกายนะครับ พวกเขาก็ไม่ได้ขัดอยู่แล้ว พอพระเอกรวมถึงทัมโสตงถือได้เลยว่าเป็นความคิดใหญ่หรือว่าสมองใหญ่ในนิกายของพวกเขาในตอนนี้นะครับ ก่อนที่พระเอกในตอนนั้นเองได้รวบรวมเหล่าศิษย์สาวกอีกมากมายนะครับ รวมถึงเหล่าทัมโสอีกกลุ่มหนึ่งเพื่อบุกไปยังนิกายลั่วซานะครับทำการจัดการเก็บกวาดนิกายลั่วซาให้สิ้นซากและแล้วนิกายลั่วซาก็จะอยู่ในอาณาเขตของพวกเขา พวกเขาก็จะยึดนิกายลั่วซาให้กลายเป็นของพวกเขา อาณาเขตทั้งหมดที่อยู่ในดินแดนแห่งนี้ ก็จะได้ตกเป็นของพวกเขาเหมือนกันนะครับ ต่อจากนี้ไปภาษีอะไรต่างๆ รวมถึงสวยที่พวกเขานั้นต้องจ่ายให้กับนิกายลั่วซา พวกเขาคงจะต้องทำแทนเหมือนกัน แต่มันก็ยังดีที่มี อาณาเขตมากมายนะครับที่พวกเขาพอจะสามารถหาสมบัติเงินทองมากมายได้นะครับซึ่งทางด้านของกลุ่มพระเอกรวมถึงเหล่าศิษย์สาวกและก็ท้าวโสคนอื่นๆหลังจากที่พวกเขามุ่งเดินทางมาถึงที่นิกายลั่วซาแล้วก็ไม่รอช้าในการเข้าโจมตีต่างๆนะครับผมในทางด้านของเหล่าศิษย์สาวกคนอื่นๆคนที่ยอมแพ้นะฮะก็จะได้กลายเป็นเหล่าศิษย์สาวกของพวกเขาส่วนคนที่คิดขัดขืนต่อต้านพวกนั้นก็จะถูกจัดการฆ่าตายทิ้งไปหมดเลยนะครับสุดท้ายแล้วเพียงแค่ระยะเวลาไม่นานนิกายลั่วซาจำนวนมากนะฮะเหล่าศิษย์สาวกจำนวนมากพวกเขานั้นก็ได้ยอมจำนนยอมพ่ายแพ้กลายเป็นศิษย์ของนิกายเฟยหลิงต่อไปนะครับเป็นวันที่ทำให้เหล่าผู้คนชาวบ้านในกลุ่มเมืองแห่งนี้ก็ต่างพากันแบบว่าเลื่องลือกันไปนะครับผมนิกายเฟยหลิงแข็งแกร่งขนาดนี้ได้ยังไงกันแน่เพียงไม่กี่เดือนเท่านั้นนะครับก็สามารถที่จะเก็บกวาดทั้งสองนิกายให้กลายเป็นหนึ่งเดียวกันได้ซึ่งในตอนนี้พวกเขาก็ไม่กล้าที่จะดูถูกนิกายเฟยหลิงอีกต่อไปแล้วนะครับส่วนทางด้านของพระเอกเองก็ได้กลับมาที่นิกายของพวกเขาเหมือนเดิมนะฮะมาจัดระเบียบอะไรต่างๆในนิกายให้มันดูแบบว่ามีระเบียบมากยิ่งขึ้นนะครับในการควบคุมของเขาที่เขากลายเป็นเจ้านิกายในตอนนี้งานของเพก็เยอะมากพอสมควรนะครับผมแถมก็โดนว่าทางด้านของท้าวโสจากนิกายกุยหวูหรือว่าท้าวโสตู้อวินทานะครับหลังจากที่เขานั้นได้กลับไปรายงานเรื่องราวทั้งหมดต่อเจ้านิกายของเขาเจ้านิกายของเขาก็ได้ให้คำตอบมาอย่างรวดเร็วนะครับโดยคำตอบนี้พวกเขานั้นก็จะยอมให้กลุ่มนิกายเฟยหลิงตกอยู่ในภายใต้อานัตของพวกเขาและก็ยอมจ่ายส่วยทั้งหมดที่นิกายลั่วซานั้นจ่ายกลับไปเหมือนกันนะครับก็เรียกง่ายๆก็คือกลายเป็นคนที่อยู่ใต้อานัตแทนนิกายลั่วซาในตอนนี้นั่นเองนะครับโดยทางด้านของเอกก็ไม่ได้ขัดแต่อย่างใดซึ่งเป็นสิ่งที่เขานั้นต้องการในตอนนี้อยู่แล้วเพราะนิกายของพวกเขาก็คงจะยังไม่สามารถจะเป็นคู่ต่อสู้กับนิกายกุ้ยวูได้นะครับคงจะต้องยอมไปก่อนรอให้พวกเขานั้นแข็งแกร่งขึ้นคอยก้าวข้ามผ่านนิกายกุ้ยวูไปเหมือนกันนะครับซึ่งทางด้านของท่านอุโสจากนิกายกุยวูนะฮะหรือว่าท่านโสตู้วินซันตัวเขาที่มาที่นี่ก็อยากจะรับรู้ถึงความแข็งแกร่งรวมถึงหน้าตาของท่านโสใหญ่ประจำนิกายเฟยหลิงนะครับว่ามีความแข็งแกร่งในระดับไหนนะฮะหรือว่าเป็นใครมาจากไหนกันแน่ก็เลยที่อยากจะขอพบเป็นการส่วนตัวเพื่อพูดคุยทำให้พวกเขานั้นสนิทสนมกันมากยิ่งขึ้นนะครับแต่ทางด้านของเพกก็พอจะสามารถรับรู้อยู่แล้วว่าท่านโสตู้อวินซันนั้นพอที่จะเคยเจอกับท่านโสตงมาก่อนนะครับพระเอกก็พยายามที่จะตอบปฏิเสธไปว่าท่านโสใหญ่ของพวกเรานั้นกำลังเก็บตัวในการฝึกดาบและก็กำลังทะลวงระดับพลังตอนนี้ก็เลยไม่สามารถที่จะออกมาพบตัวท่านได้ถ้าเกิดว่ามีโอกาสจริงๆในครั้งหน้าตัวข้าจะพาเขามาพบตัวท่านอย่างแน่นอนถึงแม้เขาจะพูดบอกพระเอกอะไรยังไงไปก็ตามนะครับว่าอยากเจอจริงๆเพราะในตอนนี้เจ้านิกายของข้าได้ส่งข้าเพื่อมาพูดคุยทักทายกับเท่าโสใหญ่ประจำนิกายของท่านถ้าเกิดว่าข้านั้นไม่สามารถพบเจอกับเขาได้เกรงว่าตัวข้าก็อาจจะถูกลงโทษก็เป็นได้ แต่พระเอกก็ยังตอบคำเดิมไปนะครับ ในตอนนี้นิกายท่านอาวุโสใหญ่ประจำนิกายของเขานั้น ไม่สามารถออกมาจากการฝึกดานได้จริง ๆ เกรงว่าตัวท่านก็คงจะต้องผิดหวังกลับไปแล้ว แต่โอกาสหน้าครั้งหน้าข้าจะพาตัวเขามาพบท่านให้ได้แน่นอนนะครับ ซึ่งเป็นคำมั่นสัญญาที่พระเอกให้คำมั่นสัญญาต่อท่านโสตัววินซานไป โดยท่านโสตัววินซานก็ยังได้กล่าวบอกกับพระเอกไปเหมือนกัน อีกระยะเวลา 3 เดือนข้างหน้า จะมีการจัดประชุมครั้งใหญ่ในนิกายกุยวูของพวกเรา จะมีนิกายต่างๆ ที่อยู่ภายใต้อาณัติของพวกเรานั้นมุ่งเดินทางไปร่วมประชุมที่นิกาย เกรงว่าในวันนั้นพวกท่านคงต้องไปนะ และข้าก็อยากจะเจอท่านโสใหญ่ประจำนิกายของพวกท่าน พวกเราก็อยากจะสนิทสนมกลมเกลียวกันให้มากยิ่งขึ้นกว่านี้ โดยพระเอกก็ไม่รู้นะฮะว่าทั้งโสตงจะไปจริง ๆ หรือเปล่านะครับ ก็ทำได้เพียงแค่ตอบตกลงกันไปเท่านั้น ก่อนที่ทั้งสองจะได้ขอตัวลาออกจากกันไปนะครับ ซึ่งทางด้านของเพกในตอนนี้ก็พอจะรับรู้อยู่แล้วนะครับผมว่าทางโสตงก็คงจะไม่ไปง่ายๆอย่างแน่นอนนะครับซึ่งปัญหาในครั้งนี้ ตัวเขาเองก็คงจะต้องเป็นคนแก้มันนะครับ โดยการมุ่งเดินทางไปที่นิกายกุยวูเพียงแค่คนเดียว ไม่อยากให้เหล่าทั้งโสคนอื่นมีส่วนเกี่ยวข้องด้วยนะฮะถ้าเกิดว่ามีอันตรายในภายภาคหน้านั่นเองนะครับทางด้านของทั้งโสคนอื่นถึงแม้ว่าอยากจะคัดค้านในสิ่งที่พระเอกนั้นพูดนะครับ แต่เมื่อเป็นคำพูดของมันแล้ว พวกเขานั้นก็ทำได้เพียงแค่ยอมทำตามกันไปเท่านั้น แต่พระเอกก็ยังมีเรื่องสงสัยนะครับ เกี่ยวกับส่วยที่กลุ่มของนิกายลั่วซาจ่ายให้กับนิกายกุยหวูมันมากขนาดไหนกันแน่นะครับผม โดยทางด้านของท้าวโสโจก็พอจะมีความรู้มาบ้างนะครับ เขาก็ได้บอกกับพระเอกว่า เกิดว่าเปรียบเทียบนิกายภายใต้อาณัติของนิกายกุยหวูนิกายลั่วซานั้นไม่ใช่นิกายอะไรใหญ่มากนะครับ เป็นเพียงแค่นิกายที่เล็กที่สุดเท่านั้น พวกเขาก็เลยมีอาณาเขตที่ไม่ได้มากมายนะครับ ก็เลยมีแบบว่าการจ่ายส่วยไม่ได้มากนักนะฮะ ก็ราวๆประมาณ 1 ล้านเหรียญทอง รวมถึงก็จะมีทางด้านของโอสถระดับ 3 และก็ระดับ 4 ประมาณ 4-5 เม็ดต่อปีนะครับ ทางด้านของพระเอกเองในตอนนี้ก็รู้ได้เลยครับผมว่าแหวนสมบัติที่ทั้งโสจากนิกายลวดซาได้เตรียมเอาไว้ เตรียมไว้เพื่อจ่ายส่วยของนิกายกุยวูเท่านั้นนะครับ แต่มันก็เป็นเรื่องดีของเขาเหมือนกันที่ในปีนี้ ไม่ต้องจำเป็นที่จะต้องไปหาทรัพย์สินเงินทองมากมายนะครับในการจ่ายส่วยไปเพราะก็ได้ถูกเตรียมไว้จากทั้งโสจากนิกายลวดซาแล้วนั่นเองนะครับ และหลังจากที่พระเอกได้พูดคุยกับเหล่าทั้งโสเสร็จสับแล้วเรียบร้อย ตัวเขาในตอนนี้ก็คงจะต้องกลับไปเตรียมตัวนะฮะผัวมุ่งเดินทางกลับไปที่นิกายลวดซานั่นเอง ในตอนนี้ก็คงจะต้องจำเป็นจะต้องเสริมความแข็งแกร่งขึ้นอีกนิดหน่อยนะฮะ เกรงว่าก็อาจจะเจอศัตรูมากมายในการเดินทางในครั้งนี้เหมือนกัน เพราะเป็นการเดินทางไปเพียงแค่คนเดียวเท่านั้นนะครับ ซึ่งเหตุผลที่พระเอกไม่อยากให้ทั้งโสคนอื่นไปครับ เพราะว่าทั้งโสคนอื่นมีความแข็งแกร่งในระดับยอดยุทธเท่านั้น ตัวเขาเองก็คงจะไม่สามารถที่จะช่วยเหลืออะไรเขาได้มากนะครับ ก็อาจจะไปเป็นภาระก็เป็นได้ เป็นบทที่ทำให้พระเอกก็ต้องเดินทางไปเพียงแค่คนเดียว ถ้าเกิดว่าไม่ไปจริง ๆ มันก็จะส่งผลต่อกระทบต่อนิกายเฟยหลิงของเขาเหมือนกัน ก็เลยจำเป็นที่ต้องมุ่งเดินทางไป ในฐานะเจ้าสำนักของนิกายไฟลิงในตอนนี้นะครับ ซึ่งภาระหน้าที่ก็จะหนักอึ้งไม่มากกว่าเดิมนั่นเองนะฮะในการเป็นเจ้าสำนักในตอนนี้ แต่สุดท้ายตัวเขาเพื่อที่จะทำให้นิกายนั้นแข็งแกร่งขึ้นก็คงจะต้องจำเป็นจะต้องทำมันเหมือนกันนะครับ ในตอนนี้ก็จบไว้ก่อนนะครับสำหรับ part ที่ 46 นะครับ part หน้าคลิปหน้าตอนหน้า EP หน้า เดี๋ยวมาต่อกันที่ไปในวันหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ